กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลังสนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะ เล่นน้ำมาเที่ยวมาช้อปปิ้ง เว้าทันสมัยเนี่ยพี่น้องมาช้อปปิ้ง <laughs> มื้อนี้ก็ม่วนหลายนะพี่น้องเนาะถือโอกาสมาเที่ยวเพราะว่าอยู่แต่บ้านเนาะเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ มาเที่ยวมาชมเนาะป่ามาชมป่าเที่ยวห้วยห้องพี่น้องห้วยห้อง แล้วก็เฮาสิมาเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามีไผแหน่ มีสาวๆพี่น้องหลายคู่หลายคนแล้วก็มีหนุ่มพี่น้อง หนุ่มก็จักสดบ่สดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย สดบ่สดก็ขอควงก่อนจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเฮาก็มาชมบรรยากาศ ทั่วๆกันเลยเนาะ ผู้นี้ก็ลุยลงไปเลยตี สบายดีนางสบายดี ผู้นี้ลอยน้ำบ่เป็นบอกว่าให้ลุยลงไปเลยให้อ้ายอันกองแพงหับเอาเนาะ ให้เบาแพงก็เบากับหับเอา สบายดีทุกคนสบายดีทุกคน สบายดีทุกคน ป้าเมาเป็นตากล้องพี่น้องป้าเมาก็ลอยน้ำบ่เป็น ถ้าป้าเมาเล่นป้าเมาก็สิให้อันหนุ่มๆรุ่นน้องนี่แหละเนาะหับเอาเนาะ มื้อนี่แหละสิได้แตะอังเบากองแพง ว้าว สาวสาว สาวสาวเอ้ยผู้ใดอยากแตะอังเบากองแพงน่ะลุยลงไปเลยเด้อ ผู้ใดอยากแตะอังเบากองแพงน่ะลุยลงไปเลยมื้อนี้ฮะ มีโอกาสได้มื้อนี้ได้ ป้าเมานั่งเฝ้า ย่างปลาพี่น้องย่างไปย่างมาเป็นปลาจี่ <laughs> ปลาจี่มกเถ่า <laughs> เป็นจังไดเจ้าไม่ให้คอยเฮ็ดมันก็ต้องเป็นปลาจี่ <laughs> คันบ่จี่ก็สิบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะมันปีนไปปีนมาอยู่ ว้าย เป็นปลาจี่ซะเลย กุ๊ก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  จี่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องข้าวพ่อข้าวแม่เฮากะจี่ มกเถ่าหอมหอม โอ้ จี่ปลาซิวพร้อมสาวแพงตึกแฮได้ปลาซิว ปลาก็มีบ่หลายพี่น้อง3 โตว <laughs> ใหม่คักปันหยัง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเปลือกเกล็ดนอกมัน ว้าวหอมกุ้มถั่วห่วยเลยพี่น้อง เสียงน้ำต้นหินพี่น้อง น้ำต้นหาดเนาะ มันก็แห้งเติบได้พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีดี สายน้ำเย็นๆ ชุ่มฉ่ำ แล้วก็มีปลาปิ้ง หอมทั่ว ทั่วห้วยเลยพี่น้อง หอมฟุ้งขึ้นไปเทิงพุ้นน่ะ สาวๆ สนุกสนานหลาย กินน้ำไปหลายกึก อ้าว อ้าว คุณแม่ก็ลงมา
สบ
ายดี สบายดี แม่เว้ากองแพงก็ลงมาชมลูกชมหลาน ว้าย อย่าเด้อ อย่าเด้อ เจ้าอย่าเด้อ อย่า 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 พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยบ่โทรมาหาบ่ เห็นอันหลานเล่นน้ำอยู่ตาด ตาดทางใดสูว่าซั่น โทรมาถามเนาะ โทรมาถามแม่ แม่เฒ่าแพง เห็นหลานชายเล่นน้ำสนั่นพันพดอยู่ ม่วนบ่ ม่วนบ่
ได้ ถ่าลง ถ่าลง
<laughs>
เฮ้ย บ่แม่นอาบแล้ว กูจะมาไปล้างบาตรเพิ่นเลยเว้ย
สมาชิก สมาชิกก็ลงมา อุ้ย เบิดสี่ บ่กินข้าวนำกันบ่
ไปเบิ่งลูกชายไล่ควายขวมมา ย่านมันกินข้าว
โอ้ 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 เฒ่าแสงนะเลี้ยงควายพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องอันทางฝั่งไทยโทรมาว่า เห็นไลฟ์สดหลานชายอาบน้ำอยู่ตาดว่าซั่น แม่เฒ่าแพงเพิ่นก็ลงมาเนาะ ลงมาเบิ่ง มาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน อบอุ่นพี่น้อง อบอุ่นบรรยากาศนี่ อบอุ่นม่วนหลาย มาแต่งพาข้าวกินเด้อ ซุมเจ้ามัวแต่ม่วนบ่หิวข้าวบ่
กระโดด แล้วนี่กับพละดีเลยเด้นี่
บ่หิวข้าวบ่ซุมเจ้า ข่อยหิวละเด้อ
ผู้นี้พัดบ่อาบ
ลงนะแม่อีนาง
แล้วอันนี้นะ
อันคอยลุยลงให้อ้ายหับเอาอยู่ลุ่มผู้ไปนะแม่ ไม่ มันสิลอยหยัง ปล่อยให้มันไหลตลาดลงโลด มันมื่น พู้นให้เขาหับเอาอยู่ลุ่มพู้น ลองมึงดูหาน่ะ แข็งแฮงได้เล่นน้ำ
แต่ผู้อื่นตัวเองจ้า
ฉันนั่นเหรอฉันก็จะลงเหมือนกันให้หนุ่มๆรับเอา วันนี้แหละจะ
ยังอันนี้เอาขึ้นมายังบ่อันนี้
เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายว่าหนุ่มๆหนุ่มๆรุ่นป้าเมาบ่มานำเนาะพี่น้อง
มาเย็บดิ
เนาะพรทิพย์ เสียดายผู้บ่าวน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่าวน้อยเมื่อกี้หลังเตะอังเมาเบา
<laughs>
จองเอวส่งเบาแพงเมื่อกี้นี่
แตะอังเบาแพงว่าสั้น
จ้องมาจ้องทั้งล่างทั้งเม็ดเอื้อยนี่จ้องทั้งหน้าเด้
จองทั้งหลังไปจองงูตูด จองงูตูดมัน
สาวพรทิพย์แตะอังปะแตะอังทางหลังโอ้ยยันบ่ท่านสาวๆทั้งสองคนเด้ พุ่นน่ะ ไปแต่งพักเขามาใส่อ้ายเด้ กินวางได้แหละ กินวางนี่นะเหมาะเลยล่ะ นี่ ยืนกินนั่งกินอึกกระถึกโลดบ่เป็นหยัง
น้ำแล้วมันสิย่อยลงปูปิ
เปียกๆ กำลังจัดเตรียมอาหารพี่น้องกินแบบแช่น้ำเลยพี่น้องกินเนาะ ให้มันได้บรรยากาศ
จากนาทีแหละป้าเมาของเจ้า
ว้าวของข่อยก็6 นาทีแล้วนะคะ
แล้วลอยนี่ล่องเข้าหายเด้อสิบอกของไผนี่นะ
เอ๊ะยับขึ้นมาวางทีแน่อุ้ย
อันสาวๆสองคนน่ะแม่นหลักแตะอังบ่เว้าละบ่หาบ่บ่ปากบ่ติงหั่นน่ะ <laughs> น้อยหนึ่งว่าซั่น
ไผตกลง
อ๋อ
ใส่ อ้าวเกิบไผตก เดี๋ยวมันไหลไปเด้อพรทิพย์มาเก็บเอาไม่เกิบนี่
เป็นอาหารที่ปารีสที่สุดอะไรไม่รู้คือหน้าไอ้ดังมันจะเข่าแก้ว
เย็บเย็บไผอันนี้นะ
เกิบอีนางน่ะบ่จักตีนน้อยๆ ขึ้นมากินข้าวอีนาง ขึ้นมากินข้าวขึ้นได้อยู่บ่ มาพรทิพย์มากินข้าว ไปอีนางไปกินข้าว
โอ้ยไปล้างก้น มือกล้องมันคือยก
ลงน้ำบ่สุกูจุคนเลยเหลือแต่ป้าเมาบ่ทันลงพี่น้อง <laughs> ไตรอนมึงเอ้ย
นี่แต่มืออ้างเต็ม
พี่มาตายพี่เด้อ
ไตรอนมึงเอ้ยขาชีปะงางไปเอ้ยกินข้าว มามากินน้ำลูกน้ำหลานนี่อ้ายจะไปทางไหน
มาตัวทุกแบบทุกผัก
วิว วันนี้สนุกสนานมากเลย
มวนพี่น้อง บ่ได้มาบ่ได้เคยมาจากเถื่อ
บ่เคยมาจากเจือเป็นครั้งแรกว่าสั้น
ตั้งแต่เกิด
บ่คิดว่าในห้วยบ้านเฮา จะมีหมองท่องเที่ยวพี่น้อง ยังมีอีกบ่ใกล้อยู่หน้าป้าเมาเอง
มาได้พี่น้องกิน เด้อ สบาย
โอ้ยเอิ้นว่าหน้าป้าเมากระถึกอยู่บ่
ฮะ
รอมาดู
บ่ถึก
รู้สึกว่า
อยู่หน้าหญ้าป้าเมา อยู่หน้าหญ้าป้าเมามีหมองท่องเที่ยวอีก
ยายหน้ายายกัน มันต้องฝากขนาด
มีอีกพี่น้องมีอีกโอ้ยแพงฉันมาสร้างเหตุนั่นบ่
เพื่อนกันเนี่ยนั่นแหละโดดมาจากหัวพี่พาพระราชสี่ รู้ว่าเข่า ให้มันเจ็บ
อีนางขึ้นมากินข้าว
แล้ว
หิมะมากินซุ่มกันนี่หิมะหิมะ
มานะเฮ้ยมากินซุ่มกันนี่
เขาไล่สด
ปลาเผา โอ้มาพวกใดโอ้มาอีเอี้ยงกูเห็นบอกมันก็แพงมันถ่ายลงอยู่บอกกูเห็นมันเล่นน้ำอยู่ตาดม่วงไข่เว้ยเอียงว่าจะเขาเล่นอยู่ไทยเอียงว่าลูกสาวคนว่าโอ้ยแต่อยู่ตาดม่วงไข่หน้าเฮาว่าแม่บอก
เอ อ
โอ้มาเมืองไทยกูลงมาหวยเลยลงเลย
มองเที่ยวนี่มองเที่ยวนี่อยู่หน้าบ่อแพงพี่น้องมองเที่ยวนี่เนาะมองท่องเที่ยว มองท่องเที่ยวสำหรับซุมเฮาเนาะ มองท่องเที่ยวสำหรับซุมเฮาได้นี่นะ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บหลาย ขายแต่แม่ตัวนี้ก็ขายโลด มาเด้อ FC ทุกคนเด้อ
อีนางขึ้นมากินน้ำกันแม่
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
อีมา
คือบ่ขาตั้งกล้องมาตั้งนี่วะ
ห้วยมาเที่ยวก็มากินน้ำกันเด้อบ่แม่นสิไปแช่น้ำอยู่หาเด้อ
ป้าเมาก็ลงมากินน้ำกันนี่ ป้าเมา
ข่อย
เอาขาตั้งกล้องมาพี่
ก็จะลงกินคือกันพี่น้องข่อยหิวคือกัน
โอ้ยขาสี
จะกินได้มาดูตรง จึ๊งจึ๊งจึ๊ง
กินน้ำพี่
เออเป๋าขาตั้งกล้อง
มื้อนี้ชมคลิปรัวๆเด้อพี่น้องเด้อโพน เครื่องสัมภาระบ่พี่น้อง ทั้งหลายกองอะเนี่ย
กูอยากได้นานแล้ววิว
ผู้ขาก็จะขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามชมคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวแพงเด้อ
ไปดิ
ติดตามชมคลิปต่อไปก็คือช่องบ่าวกัปตันมีอยู่ ช่องบ่าวกัปตันแล้วก็ช่องบ่าวแพงแล้วก็ช่องสาวพรทิพย์แล้วก็ช่องสาวแพงณวันนี้
สบายดีมาทุกคนทุกคนเด้อ
เด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยวัสุขุสุโค